อียาน มึงฟังกูให้ดีๆนะ ไอ้ไหลอะนะครับ มันจะรอด ในเรื่องของคดีฟาร์มอะแต่มึงกับกูเนี่ยไม่รอด มึงอะไม่รอด ไม่ใช่กูไม่รอด พูดผิด มึงอะไม่รอด เร็วๆนี้เจอกันที่ชุมพรนะครับ เร็วๆนี้เจอกันที่ชุมพรนะครับ ผมจะไปเยี่ยมคุณพ่อสุวรรณนะครับทุกท่าน ผมจะไปเยี่ยมคุณพ่อสุวรรณนะครับ ไปเยี่ยมคุณครูนะครับนะทุกคน ก็จะไปเยี่ยมคุณครูสุวรรณไปแน่นอน ไม่ต้องกลัว อันนี้ของแท้ลั่นไว้แล้ว นะ ลั่นไว้แล้ว ลั่นไว้แล้วก็ต้องไป และไม่น้ำลายด้วยครับ นะครับ ลั่นไว้แล้วก็ต้องไป ตอนนี้มึงหาคอนเทนต์ช่ำๆเลย เกี่ยวกับไอ้ไหลใช่ปะไอ้ไหลไปโดนแน่ ไอ้ไหลโดนแน่นะครับ ไอ้ไหลโดนแน่ ไอ้ไหลโดนแน่นะ ไอ้ไหลโดนแน่ ไอ้ไหลโดนแน่นะครับ มึงฟังให้ดีๆนะ ไอ้ไหลเนี่ยมันอาจจะรอดนะครับ แต่มึงไม่รอดหรอก เรื่องนี้พ่อแม่มึงต้องรู้ คุณครูสุวรรณต้องรู้ครับ นำเรียนไปถึงคุณครูสุวรรณนะครับ รู้สึกยังไงบ้างที่มีลูกสาวปากหมาแบบนี้ครับ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูละครับ สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติว่าตอนยังเด็ก อีบานมันระยำแบบนี้คุณครูจะสอนมันยังไงล่ะครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูละครับ ลูกสาวคุณครูเป็นแบบนี้ คุณครูรู้สึกยังไง ลูกสาวคุณครูออกมานั่งด่าเด็กคุณครูรู้สึกยังไง คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูละครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติ สมมุตินะครับ สมมุติ โทรมาทำไมอ่ะ มีสายโทรมาครับพี่วีฮัลโหลว่า มาชะงักมาต่อมาต่อ คุณพ่อสุวรรณครับ ผมนำเรียนไปถึงคุณพ่อสุวรรณนะครับ อยากให้คุณพ่อสุวรรณได้รับรู้ว่า ลูกสาวของคุณพ่อสุวรรณนะครับ มีพฤติกรรมชั่วมากเลยนะครับ ผมอยากให้พ่อสุวรรณนะครับ ได้เห็นคลิปนี้ที่ลูกสาวคุณพ่อสุวรรณออกมานั่งด่าเด็ก แช่งเด็กให้คอขาดนะครับงานนี้นะครับ คุณพ่อสุวรรณต้องได้เห็นคลิป และคุณพ่อสุวรรณจะได้ต้องให้เห็นหมาย เราจะไปดีนะครับ เราจะไปดี นะครับว่า พฤติกรรมของลูกสาวคุณพ่อสุวรรณเนี่ย นะครับ มันเป็นยังไง เที่ยวด่าเด็กในยามตำบอลแค่ไหน นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องเดินทาง ไปชุมพร งานนี้สนุกแน่นอน นะครับงานนี้สนุกแน่นอน เดี๋ยวจะฝากให้ ทุกคนคิดพิจารณา ผมไปแน่นอนครับ นะครับไหลอาจไหลมันจะรอดหรือไม่รอดไม่รู้หรอกครับ แต่ป้าบานนะครับป้ายานไม่รอดแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องมานั่งร้องไห้ ป้าบานไม่ต้องนั่งร้องไห้ นะเพราะป้าบานทำตัวป้าบานเอง ป้าบานเอาลูกผมมาเล่น แล้วก็เอาลูกหลายคนมาเล่น นะครับ เพราะฉะนั้น ชาวบ้านชาวชาวบ้านทำทุ่งตะโกชาวบ้านทุ่งตะโกต้องรู้ นะครับ ชาวบ้านทุ่งตะโกต้องรู้ นะครับแล้วผมจะไปวันไหนผมไม่บอก ไปแน่นอน ไม่ต้องกลัว หาค่าน้ำมันก่อน นะครับ ผมไม่อยากเดือดร้อนครอบไม่อยากเดือดร้อนเงินในครอบครัว นะครับเพราะฉะนั้น ป้าบานฟังผมนะ มึงกับกูเจอกันเต็มระบบ กูจะดูซิว่ามึงอยู่ประเทศนอกกูอยู่เมืองไทยเนี่ย ใครจะเจ็บปี๊ดกว่ากัน แล้วแล้วไปดีนะไม่ได้ไปคุกคามเหมือนรอบที่แล้วอะนะเหมือนรอบที่แล้วเลย แต่รอบนี้ไปนะครับใช้ลายประเดิม นะ ญาติพี่น้องผมก็ไปด้วย ญาติพี่น้องก็ไป นะครับ ไปกันเยอะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว นะครับทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นะครับ ไปหมดครับพี่ปานาอาลุงเริงไปหมดเลย ไปชุมพร นะ ญาติพี่น้องผมไปหลายคนนะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงถึงเรื่องความปลอดภัย เราไปเข้าตามตอกเอาตามประตูมีญาติพี่น้องผมมีน้ามีป้ามีผม นะครับแล้วก็มีครอบครัวผม ที่เดินทางไปกัน ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่จบไม่สิ้น เกลียดผมด่าผมอย่าไปด่าลูกผมอย่าไปแช่งลูกผมเกลียดพ่อมันด่าพ่อมัน เข้าใจปะ อย่ามาด่าลูกมัน นะ เพราะฉะนั้นป้าบานเตรียมเตรียมเตรียมรับมือ ผมบอก กูบอกมึงได้แค่นี้แหละ นะกูบอกมึงได้แค่นี้แหละ แล้วกูทำจริงกูลั่นไปแล้วกูทำจริงกูไม่ทำเล่นๆไม่ใช่คอนเทนต์ รอบที่แล้วคอนเทนต์ไหมล่ะ หึ กูลั่นอะไรแล้วกูทำได้หมดอ่ะ นะครับรอบที่แล้วคอนเทนต์ไหมล่ะ ถามหน่อย นะรอบที่แล้วก็ไม่ใช่คอนเทนต์นะ เออ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย อืม นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น นะครับมึงเตรียมรับกรรม กับสิ่งที่มึงทำได้เลย นะฮิบาล งานนี้นะครับมึงมีปีกมึงก็บินหนีไม่พ้น ไม่ต้องนั่งร้องไห้ล่ะ ความพยายามตามบอกของมึงมีเยอะ ขอให้ป้ายานโชคดี นะคุณยาน นะอีดอกยานพวกมึงจำเอาไว้ อย่าไปเล่นกับเด็ก ผมลั่นแล้วผมต้องทำนะครับ นะไหลดูเอาไว้ กูลั่นแล้วกูต้องทำไหลกูไม่ให้น้ำลาย ใช่ปะ เออกูไม่ให้น้ำลาย ลั่นลั่นแล้วก็ต้องทำ นะครับ กูไม่ใช่มานั่งพูดเพื่อเอาความดีเข้าตัว นะครับไม่มี นะ ไม่พูดเพื่อเอาความดีเข้าตัว พูดแล้วทำไม่ได้คนเรามันต้องมีสัจจะ ถ้าคนเราไม่มีสัจจะปุ๊บนายสิ นะครับ มันลำบากอยู่กับสังคมลำบากเพราะฉะนั้น จะพูดจะจาอะไร ต้องให้มีสัจจะนะก็ฝากไว้ให้บานคิดพิจารณาด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอที่ชุมพรนะอืม ครับเดี๋ยวเจอที่ชุมพร ชุมพรรอคุณอยู่ ชุมพรรอผมอยู่แล้วไปดีนะแล้วไปกันเยอะด้วยรอบนี้ไปกันเยอะด้วยนะครับผู้เสียหายหลายคนก็จะไปกันด้วยนะได้ข่าวมาแล้ว ฮะอืม นะครับ